เอาละครับผมก็อยู่ตรงนี้ก็อยู่ช่อง LDT LorDTahA นะครับวันนี้เราก็จะมาวันนี้นะครับเราก็จะมา
เหี้ยอะไรวะ
เป็นที่อะไรอ่ะ
เล่นเอาเนี่ยก็จะมาเล่นปาร์ตี้เกมนะครับใช่ไหมคุณดิส
อะไร
ไม่ใช่นะครับ
เอา
ไม่ใช
ตอนนี้เราอยู่ในรา
เหรอเฮีย
่
ยการอะไรครับคนหัวแดงทำไมคนหัวแดงยืนนี้พวกเราอยู่กันสามคนตรงนี้น่ะ
ตอนนี้เราอยู่ในรายการ ไฮพิกเซลดอท
ไม่เกย์
เน็ต นะครับ
เฮ้ยมึงปากดิควายหุบปาก
เฮ้ยเหี้ยควย
รายการอะไรครับรายการอะไรครับ
เกมปาร์ตี้เกม
รายการแท่นกระจกมรณะนะครับผมวู้ฮู
ดิส้
เย
ดิส
เออ้
เฮ้ยเรียกหาแม่มึงอะ
ดิส เก้าอี้มรณะ
เออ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 ไม่มีอะไร
เอ้ยเอ้ย แรงบันดาลใจครับแรงบันดาลใจครับ
แรงบันดาลใจใช่ครับมันเป็น inspiration
แรงบันดาลใจครับแรงบันดาลใจ
ใช่ไหม
ใช่
เออเย็บ
อืม
ก็คือว่าทุกคนนะครับผมจะมีโอกาสตอบผิดทั้งหมดสี่ครั้งนะครับครั้งก็บ๊ายบายนะไอ้เหี้ยพวกพวกโง่วา
เออ อ๋อ อ๋อ
ย
เดี๋ยวรอวันที่คุณมาเล่นนะ
เป็นไรทับก๊อตเอาครับ
<laughs> โอเคโอเคแต่ผมว่ายังไงคนคนแพ้ก็ไม่น่าใช่พวกคุณสองคนหรอกมั้งเออ
มีรางวัลผู้ชนะไหมเนี่ย มีรางวัลผู้
ไม่พี่มันมันจะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ช่องของคุณเพราะ
ชนะไหม
ไม่ครับทุกคนเราจะมีคนชนะหนึ่งคนก็คือจะมีคนแพ้สองคนไงชนะหนึ่งคน
กูชนะคนเดียวไงเฮีย เฮ้ยก็คือใครบอกมากูเอง
เฮ้ยไม่แน่นะเว้ยมึงอาจจะฉลาดเรื่องพวกนี้ก็ได้
เย
เรื่องเกย์
อะไร
้
เออเออไม่ได้เลย
ก็คือผมได้คิดคำถามไว้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าคือถ้าคำถามก๊อกนี้หมดนะครับเราก็จะต้องไปเติมนะครับผมเออ
โอเคเพื่อเป็นการไม่แกะฮะ พูดเยอะ
พูดเหี้ยอะไรอ่ะพูดเหี้ยอะไรอ่ะดิสไอ้เหี้ย
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราเริ่มมาเลยเราจะเริ่ม
ไม่ดิส
ฮะ
ไม่เสียนาฬิกาไอ้สัตว์
เออนั่นแหละอ่ะเริ่มจากทางซ้ายเริ่มเป็นทีทัศน์แล้วก็วนไปไปยอด
โอเคเริ่มจากทิทัศน์แล้วก็ภูริศแล้วก็การนะครับผมมาคำถามหมวด easy คำถามแรกนะครับผมเอ่อจังหวัดใดในประเทศไทยที่เป็นจังหวัดใหม่ล่าสุดตอบมาครับไม่มี
เหี้ย
choice ครับหมวด easy ตอบดีวะ
ไม่มีช้อยเลยเหรอ
ไม่มีครับหมวด easy รู้ไหมเนี่ย
เออไม่รู้
ห้า สี่สามสอง
<laughs>
<laughs> ง่ายมากเลยนะ
ไปเลย
ไม่รู้จริง อันนี้ไม่รู้จริง
คำตอบคืออะไรครับ
โอเค
พัทยาไปมั่ว ๆ
ไม่กูรู้ไอ้เหี้ย
อ่ะ
ใช่เหรออ่ะได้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 การลองตอบดีรู้อ่ะคืออะไร
โอเคครับไม่ได้ครับผม
เชียงใหม่ไงสัตว์เพราะมันมีคำว่าใหม่ไอ้เหี้ย
ควายบึงกาฬไอ้โง
มึงการไอ้โง่
่
เอาใช่เหรอมันมีคำว่าใหม่ก็จังหวัดใหม่ในประเทศไทยไม่ใช่เหรอกวนตีนไอ้เหี้ย
เออ เออ เอ้าไปแล้วหนึ่งเหรอครับเนี่ยโอ้
ลองตื่นเต้นหน่อยต้องตื่นเต้นอ้ายทำหน้าตลกเหมือนอ้ายกำลังจะตกเก้าอี้
แอม มาครับมา
โอเคครับคำถามที่สองนะครับไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันสรุปแล้ว
ไก่ครับเพราะกอไก่มาก่อนขอไข่ก็เอ้ยกอไก่ขอไข่แต่แล้ว
อ่าถูกต้องครับถูกต้องแต่
อ่าโคตร easy อ่ะ
อ่าถูกต้องครับผมไปคำถามต่อไป
งองูครับงองูเกิดก่อน
เหมาะ ที่อะไรมึง
มึงไม่ถามเหรอ
ฟังดีๆนะอันนี้ฟังดีๆนะใครที่โดนต้นไม้แอปเปิลตกใส่หัว
ไม่รู้หรอ
ฟังดีๆนะใครที่โดนต้น
ต้นไม้แอปเปิลตก ไม้แอปเปิล
ไม้ตกใส่หัว
ไม้
ฮะต้นไม้
ต้นไม้เออ
ต้นไม้ต้นไม้
ตกไฟหัว
ต้นไม้แอปเปิลตกใส่หัวเออ
เฉยเหรอ
แอปเปิลอะแอปเปิลตกไฟหัว
ฮะ แอปเปิลอะไรแอปเปิลทองเหรอไอ้เหี้ย
<laughs> พ่อแอปเปิล
เอาเอาเอาลีลาเนี่ยคุณลีลาเนี่ยคุณ
เฮ้ยเฮ้ยห้า
สี่
อี
บูดิส
<laughs> ทุบมันเลยทุบ
บอ
เรื่อง
มันเลยทุบมันเลยกรรมการทุบมันทุบมันทุบมัน
สนภัส
ทุบทุบเลยครับผมทุบเลยเออเฮีย <laughs> เซอร์ไอแซคนิวตันไงเฮีย
จริงเหรอ
ไม่รู้จักไอสัตว์
โอ
<laughs> โอ้โหไม่
อ้าวแล้วเกิด
้ย
รู้จักได้ไงอ่ะ
ไม่ดังพอไอ้เหี้ยไม่ดังเท่าบอสไอพีหรอก
โอ้
มาอันนี้อันนี้เป็นคำถามไหวพริบนะครับผมฟังให้ดีนะจังหวัดใดในประเทศไทยที่เคยเป็นเมืองขึ้นของต่างประเทศ
เทศแหละจังหวัดอะไรวะ
อันนี้ต้องช้อยนะเป็นผมผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืมอันนี้จริง
กอไก่นนทบุรีขอไข่กรุงเทพคอควายไม่เคยเป็นเมืองขึ้น
ไม่เคยเป็นเมืองขึ้น
<laughs> อ่าโอเคถือว่ายังมีความรู้อยู่นะครับระดับ easy นะโอเคคำถามต่อไปสบายดีเป็นคำสวัสดี
อืม พม่า เอ้ยเอ้ยลาว
เอ้ยยังเอ้ยที่ยังไม่จบเลยสัตว์
เอ้ยลาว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 
โอเคโอเคถูกครับถูกถูก
เออเฮียพอตอบพม่าทำไมวะกู ลาวครับลาวครับลาวลาวลาว
เออเกือบแล้วนะ โอเคต่อไป
เลย
อันนี้คำถามโคตรง่ายเลยถ้ามึงไม่รู้นะไอ้เหี้ยกูจะด่ามึงว่าโง่เลยเหี้ยเมืองหลวงของประเทศไทยชื่ออะไร
โง่ออกเกม กรุงเทพ
เออ
เอ
กรุงเทพอะไรกรุงเทพอะไร
อ พูดได้จบ
กรุงเทพมหานครไทยฮอนรัตโกสินทร์
โอเคโอเคเอาแค่นี้พอแค่นี้พอโอเคนะครับระดับ easy ก็ผ่านกันไปนะครับสรุปก็คือว่าเอ่อทีทัศน์กับการเนี่ยยัง
ยังไม่จบพี่มหาเทศนบดินทร์บดินทร์
เฮียเลยมึง
What the fuck
เฮ้อ
ก็คือภูริศเหลือรอดหนึ่งคนนะครับผมจากการคำถามรอบ easy นะก็ไปรอบ medium เลยนะครับผมทุกคนไป
ครับผมเฮ้ยมันจะตีกูทำไมล่ะไอ้พวกเวรไอ้เหี้ย
ตีกูดิตีกูดิส่วน
เฮ้ยกูจะตาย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 อย่าอย่าอย่า
เอาเฮ้ย มา
เดี๋ยวกูฮิวให้ฮิวออย
มาคำถามรอบ medium เริ่มที่ทีทัศน์นะครับม้าลายมีลายสีอะไรกอไก่สีดำขอไข่สีขาวคอควายไม่มีลาย
ปากกลาง
ลายดำครับ
ลายขาวครับ <laughs> เรียบร้อยครับผมไปแล้วหนึ่งครับโอเค
เออ
ทำไมโจทย์มันคุ้นๆนะ
อันนี้อาจจะแบบเป็นทางคณิตศาสตร์นิดนึงนะครับ
ครับผม
คณิตศาสตร์นิดนึง
ท่านไม่ไม่ให้คณิตศาสตร์ให้น้องการไอ้นี่หรอ
ชัดเก้าอันหนึ่งได้หนึ่งยังไม่จบเลย
อ๋อมัน มันโง่เกินไปเนี่ยเห็นไหมเนี่ยโคตรโง่เลย
เอา เอามาครับมา
เลข M ตัว M อ่ะตัว M ภาษาอังกฤษ M อ่ะเออในภาษาโรมันเนี่ยหมายถึงอะไร
อ่า เอ็มเหรออ่าเอาช้อย
ข้อหนึ่งนะ หนึ่งล้านแบบทั่วไปนี่แหละข้อสองหนึ่งพันตามความเชื่อของโรมันข้อสามไม่มีความหมายเป็นเพียงคำเขียนของคนในถ้ำยุคก่อน
อืม มันก็ต้องล้านไหมเนี่ยใช่ใช่เหรอ
เอาตอบอะไรครับจะตอบอะไรครับ
ใช่เหรอวะอ่ะล้านก็ได้อะผิดบอกว่าผิดแน่เอาถูกอ๋อ
ถูกต้องครับผม
หนึ่งเอ็มไง
ฟังจากช้อยแล้วมันมันใช่เหรอมันจะง่ายขนาดนี้เลยเหรอ
เออใช่ครับใช่อย่าคิดมากนะครับมันเป็น
ลังเลไงผมลังเลไง
เอ่ออ๋อโอเคถูกครับถูกถูกมาต่อไปคำถามอืมประเทศใดได้ชื่อว่าจัดการขยะได้ดีที่สุดในโลก
เออ
ประเทศไทย
ชอยไหม
<laughs> ไม่ไทยอันดับโล
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง
อินเดียอินเดียอินเดีย
อันนี้ผมรู้เลยอะ
ประเทศไทยข้อสองสหรัฐอเมริกาข้อสามญี่ปุ่น
ประเทศไทยประเทศไทย
ฮะสหรัฐอเมริกา
ผิดงงง
ตอบไหมครับตอบไหมครับเอาเอาให้อีกทอให้อีก
ไม่ตอบครับไม่ตอบ
ประเทศไทย
ทีนึงครับ
ไม่ตอบไม่ตอบ
ตอบตอบอะไรครับ
เอ้ยไม่พี่มันตอบแล้วผมบอกไปแล้วว่าผิดอ่ะตอบแล้วตอบแล้วมันโง่มันโง่
ไม่ไม่ไม่ประ ประเทศประเทศประเทศญี่ปุ่นพี่
อ๋อไม่ทันแล้วครับผม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
<laughs> แล้วตอบไปทำไมวะ
มันคือญี่ปุ่นนั่นแหละครับผม
เอากูก็โกงดิเฮีย
เอ้า
แต่ตาม
<laughs>
รอดแล้วทุกคนเฮียทุกโชคดี
จริงไทยดีกว่าเยอะนะ
ไอ้ควายกลับไปโง่กลับไปเฮียคำตอบคือประเทศญี่ปุ่น <laughs> อ้าวควาย
ไอ้ ไอ้ไปไปอยู่ที่ของมึงไปเหี้ย
คำถามต่อไปครับผมอยู่ในแบบมีเดียมอยู่นะโอ้โหนี่ยังไม่ห้าวหาเลยนะ มาครับ
ครับ
คุณธีทัศน์คุง
กอไก่ครับ
ยังเคยเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหมเคยไหมอันนี้มันเป็นคำถามวิทย์แบบประถมเลยนะ
ไม่เคยครับ ไม่ครับ โอ๊ย กูลืมไปแล้ว
ใครเป็นคนคิดค้นหลอดไฟ
อ๋อกูก็ไม่รู้
มี ช้อยส์ หมดครับ
อ่าช้อยช้อยเอาเอาเอาใหม่คำถามใหม่นะชื่อสามคนเนี้ยคิดว่าใครเป็นคิดใครเป็นคนคิดค้นหลอดไฟคนแรกนะเซอร์ไอแซคนิวตันข้อสองโทมัสแอลวาเอดิสันข้อสามกาลิเลโอข้อ
เฮ้ย
กัด
สี่ให้เลือกไม่มีใครคิดในนี้เลยคิดค้นนะคิดค้นนะ
ข้อ สี่ ครับ
ถูกต้องครับผ
ตอนแรกจะตอบข้อ
ม
สอง แล้วแต่ <chuckles>
โทมัสแอลวาเอดิสันไม่ได้เป็นคนคิดค้นนะครับเป็นแค่คนจดสิทธิบัตรเฉยๆนะเอ
อื
อนี่นี่มี
มนี่ความรู้มาเต็มว่ะ
เย้มีไหวพริบอยู่อ่ะ
มั่ว
เอ๊ะ
มั่วหมด
มาผมอยากผิดบ้างอะจริงๆอะอยากผิดบ้าง
<laughs> ได้เลยมาข้อต่อไปครับผมหัวใจคนเราเนี่ยเต้นประมาณกี่ครั้งต่อหนึ่งนาทีครับ
หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ครั้ง หนึ่ง ครั้ง
เออ
ข้อหนึ่งหกสิบถึงหนึ่งร้อยครั้งข้อสองห้าสิบถึงเจ็ดสิบครั้งข้อสามแปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครั้งต่อนาทีครับ
ข้อนี้ง่าย
แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบครับ
สาม
ผิดครับผมหกสิบถึงหนึ่งร้อย
เอาเอาเอาเราไม่ใช่เหรอ
ฮะ เนี่ย
ครั้งครับผม
กอไก่นะครับถูกกอไก่นะ
ฮะ ว๊าย
ไม่ไม่ผม
<laughs>
วาย
อยากผิดบ้างไงผมอยากผิดบ้าง
อ๋อเอ้าไอ้การมึงผิดได้แค่
สอ ง
อุ้ย
สองครั้งเองนะเฮีย
อย่าอย่าตีเดี๋ยวกูตก
มา
เดี๋ยวคลิปหน้ากูกันบาเรียแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> เอาครับไอ้การหันมานี่ดิเฮียเอาทำพี่อะไรแบบนั้นไอ้โง่อ่าขอด่าทีนึงก่อน
อ้าว
อันนี้น่าจะแค่ส่วนตัวนะครับ
อะไรนะ
อ่าเคยกินเบียร์ไหม
เคยก็เหี้ยละ
อ่าเคยอย่างนี้ก็ต้องรู้ดี
ไม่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 
อุตสาหกรรมผลิตเบียร์ใช้ข้าวอะไรในการผลิตเบียร์ข้อหนึ่งองุ่นข้อสอง
ขอ ขอขอโจทย์ใหม่ได้ไหมครับ
โอ้ย
เอาใหม่อ่ะอุตสาหกรรมอะไรเอ้ยไม่ใช่อุตสาหกรรมอะไรที่อะไรอุตสาหกรรมผลิตเบียร์ใช้ข้าวอะไรในการผลิตข้อหนึ่งข้าวบาเล่ข้อสองข้าวผสมองุ่นข้อสามไม่ได้ใช้ข้าวแต่ใช้ยีสต์
เออกูว่า
เบียร์นะเบียร์เน้นให้ว่าเบียร์
ขอใหม่ขอใหม่ไอ้หนึ่งถึงสาม
เฮ้ยเฮ้ยไม่สองรอบละมาห้าวิเร็วห้า
ข้อ หนึ่ง พี่พี่การ พี่การ
อ่ะ
สี
ข้อหนึ่ง ข้อ หนึ่ง ข้อ
อ่ะ
่
หนึ่ง
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายครับ
พี่พี่น้องจำได้
อ่าอ่า
รอบสุดท้ายถือว่ามันข้าวบาเล่ข้อสององุ่นข้อสามไม่ได้ใช้ข้าวแต่ใช้ยีสต์แทน
อ่า
ควายจะถามกูนะพี่แล้วกูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ร่มขุนน้อง
เบียร์เบียร์ไม่ใช่ไวน์เบียร์
<laughs> เออช้านะช้านะช้านะ
เหรอกูกูมั่วนะก็กูตอบกูตอบข้อหนึ่งตามพิทัศน์ที่พิมพ์ตอนแชทคาวาเล่
ใช่ไหมอ้าว
ถูกต้องครับผมข้าวบาเล่ครับ
อ้าว
เอ้า
ส่วนยีสต์ใช้ทำไวน์นะครับผมอ่าต้องครับโอ้ยเหี้ยฉลาดกันนี่หว่าไอ้เหี้ยนี่
ไม่ตอบตามแชทครับจำจิ้มมะเขือเปอแปะด้วยแหละเมื่อกี้
อ๋อ เอาแล้วนี่คนหายไปไหนครับเนี่ยยอมแพ้เหรอ
ไม่ ไม่ตกลาวาครับ
เอ้า เลิกเล่นเหรออ๋อมา
<laughs>
เอามึงยังจะตกไปอีกโอ้ shit
Here we go again.
ฮะ
เดี๋ยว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 อะไรมึงตกพุทธีดิเหี้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เอานี่ก็ตกอีกเอาเอาเอา
เอ้ยเกมหมดเข้าไปเถอะ
ครับ
ต่อไปก็เป็นโหมด hard นะครับผมทุกคนทุกคนก็ต้องมีความรู้นิดนึงนะอันนี้เป็นความรู้วิทยาศาสตร์ประถมหกนะครับ
โอ้ย ข้อสามยังไม่รอดเลยครับ
ประถมหก
ครับ <laughs> หันมาครับหันมามาอันเนี้ยน่าจะง่ายอยู่นะชั้นบรรยากาศใดของโลก ที่เครื่องบินใช้บิน
โอ้โห
ขอช้อยหน่อยได้ไหมครับจำชื่อไม่ได้จำจำ
ได้ครับได้
สอง
จำ
ข้อหนึ่งสตาร์โทสเฟียร์
เรียบอ่า อ่า
ข้อสองโทโมสเฟียร์ข้อสามเอ็กโซเฟียร์
ข้อสองครับใช่บอกว่าไอ้เหี้ย
เอาเอาผมให้โอกาสคุยอีกรอบหนึ่งอะสตาร์โทสเฟียร์โทโมสเฟียร์แล้วก็เอ็กโซเฟียร์
จำได้ไม่รู้รู้ถ้าจำไม่ผิดนะมันมีหลายชั้นมากแต่มันแบบเกือบชั้นสุดเกือบบนสุดอะแต่ไม่รู้ชื่ออะไร
ข้อสอง ข้อสอง
อ่าใช่ข้ออะไรครับ
ข้อสองครับ
โอเคครับผมให้โอกาสคุณไปแล้วครับแต่ว่าคุณตอบ
อืม
ข้อหนึ่งข้อ
ผิดครับทุบทุบไปลงนะครับผมคำตอบก็คือสตาร์โทสเฟียร์นะครับโทโมสเฟียร์คือชั้นที่เราอยู่นะเออ
เอาเหรอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
เหลือครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคุณทีทัศน์นะเออต่อไปข้อต่อไปเนี่ยจะเป็นข้อที่แบบว่าเอ่ออาจจะต้องใช้ความรู้ทางไฟฟ้านิดนึงนะครับผมอืมอ่าไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้โห ทุบเลยได้ไหมทุบเลยได้ไหม
ไม่ได้ครับไม่ได้
อ่าอ่าอ่ามาครับมา
อ่าอาจจะตอบได้ไงเออไฟฟ้ากระแสสลับอ่า
ความต้านทาน ความต่างศักย์
เอ้ยเฮีย
เอ้ยอ่ะครับ
ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยใช้กันอยู่สองร้อยสามสิบโวลต์อ่า
อืม
จำไว้นะสองร้อยสามสิบโวลต์
สองร้อยสามสิบอ่ะครับ
ในไทยเนี่ยสองร้อยสามสิบโวลต์แล้วในญี่ปุ่นน่ะก็ใช้ความต่างศักย์หนึ่งเออเออก็ใช้แรงดันอีกแรงดันหนึ่งถามว่าไทยกับญี่ปุ่นใช้ต่างกันกี่โวลต์
โอ้
หนึ่งพัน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 
ใครมันรู้ไอ้เหี้ยอ่าอ่าช้อยช้อย
หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งพัน
ข้อหนึ่งสองร้อยยี่สิบข้อสองหนึ่งร้อยสิบข้อสามหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์
เดาว่าต้องน้อยกว่าไทยเอ่อ
ถูกต้องญี่ปุ่นใช้น้อยกว่าไทยโอ้ถูกต้องครับโอ้โหร้อยสามสิบครับแม่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นใช้หนึ่งร้อยโวลต์นะครับส่วนไทยใช้สองร้อยสามสิบนะปัจจุบันนะครับผมเออเย้ตึงเวอ
ร้อยสามสิบ เป็นไง อืม เกมเซนส์ผมมาไง
ร์ เย้เย้ไอ้เหี้ยกลางเอาเอาเหี้ยเอาฮัลโหลมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะโอเคมาครับเอาเหี้ยโอเคครับมาคำถามต่อไปเนื่องในโอกาสที่ปัจจุบันนี้บอลโลกใกล้เข้ามาแล้วนะครับผมทุกคน
เอา
ฮะ
ในฟุตบอลโลกปีนี้
อ๋อเออเหี้ยกูไม่เคยดูไอ้สัตว์อ่ะ
ในฟุตบอลโลกปีนี้จัดที่ประเทศกาตาร์อ่าครั้งนี้จัดเป็นที่จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ข้อหนึ่งครั้งที่ยี่สิบข้อสอง สองพันยี่สิบสองก็ต้องครั้งที่ยี่สิบสองอ่ะข้อสาม ยี่สิบเอ็ดข้อสี่ครั้งที่ยี่สิบสาม
เออปีนี้ปีละสองพันยี่สิบสองใช่ไหมกูเดาไว้ยี่สิบสองอ่ะ
เฮ้ยเย็ดเย็ดอ่ะ
ไม่พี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 ่ย้ำไงครั้งแรกอ่ะไอ้เหี้ย
ถูก เย็ดเย็ดเอา
โอ้โหยอดช่วยการนี่หว่าโอ้
ไม่น่าช่วยมันเลยว่ะ
เอาคิมาจิ
ผมเมียกันก็เงี้ยแหละโอ้ช่วยกัน
แอล พีแอล พีโอ้
วาย
อืม
ทะลุบาเรียไปยึดตูด
ขอเกี่ยวฟุตบอลได้ไหมอ่ะ
อะไรนะไอการพูดไปดิ
ทะลุบาเรียไปยึดตูด
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
มาในโลกฟุตบอลในโลกฟุตบอลนะ
บอลอีกแล้ว
ใครเป็นคนที่ลงเล่นบอลโลกมากที่สุดข้อหนึ่งโลธามาเทอุสข้อสองอันโตนิโอคาบาชาลข้อสามราฟาเอลมาเกวสข้อสี่คริสเตียโนโรนัลโดอ่ะตัดให้อะโรนัลโดไม่ใช่ละเออ
โรนลโดไม่ใช่แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าข้อหนึ่งไปอ่ะผมหมดมาเทอุสแล้วกัน
ก็ถูกถูกนะถูกอ่าให้ถูกก็ได้ให้ถูกก็ได้เพราะว่าคำถามยากเออจริงๆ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 ต้องตอบทั้งสามคนนะครับแต่ว่าคือเราไม่ได้มีช้อยให้นะเออ
เอ้า อ๋อมันมันก็ถูกสามข้อไง
ใช่ถูกสามข้อเออ โอเคโอเคมา
โอ้ใจดียังกับคนอื่น
เอา ก็ใจดีอะดูมึงดิเฮ้ยเดี๋ยว
ไม่
<laughs>
ไอ้เหี้ยการใช่เหรอเนี่ยมันไม่เหลืออันเดียวเหรอวะเอาเหลือสองอันไอ้เหี้ย
เดียว เดียว
เอ้ยหรือมันเหลืออันเดียววะ
เหี้ยอะไรเหรอ
<laughs> ไอ้เหี้ยมาคำถามของเอ่อคุณดิษคุงนะฮะ
เตะนาย มันเยอะ
ครับ
<coughs> ชื่อเต็มของกรุงเทพลงท้ายด้วยอะไรข้อหนึ่งวิษณุกรรมสิทธิ์กรรมสิทธิ์
อ่า กรรมสิทธิ์
ข้อสองวิษณุกรมประสิทธิ์ข้อสามวิษณุกรรมประสิทธิ์
โคตรง่ายดิไอ้เหี้ย
เอ่อ ข้อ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 หนึ่ง
เดาเอา หนึ่งพ่อมึงไงไอ้เหี้ยคุยกูสายมึงเดาไอ้เวน
ไม่ใช่ครับตอบข้อสามครับผมวิษณุกรรมประสิทธิ์นะครับต้องกรรมประสิทธิ์นะครับ
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ประเทศไทยไหมเนี่ยไอ้สัตว์
ว้าอ่าได้มึงมึง
เว้ยกูไม่ได้จำชื่อเต็ม โง่
อ๋ออ๋อโอเคกูจำแค่กรุงเทพ
อ่าอันนี้อันนี้เอ้ยไอ้เหี้ยคำถามคณิตศาสตร์แม่งวนมาหาแม่งพอดีเลยว่ะเหี้ยอ้าวฟัง
<laughs>
คุย
ฟังกูนะปัจจุบันน้องมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของพี่
ฮะเฮ้ย
ซึ่งตอนเนี้ยพี่อายุแปดขวบอีกสามสิบสองปีน้องอายุเท่าไหร่
สามสิบสองปี
อีกสามสิบสองปีตอนเนี้ยพี่มีอายุแปดปีอีกสามสิบสองปีน้องมีอายุเท่าไหร่ปัจจุบันน้องมีอายุเป็นครึ่งหนึ่งของพี่
อีกสามสิบสองปีใช่ไหมเป็นสามสิบหกดิ
ใช่ เย้ไอ้เหี้ยไม่ ไอ้เหี้ย
เอ้าไอ้เหี้ยก็
คิดไวว่ะคิดไวว่ะไอ้เหี้ย
เอ๊ะเอ๊
มึงอย่าเอาหารมาสู้
มามา
ะเอ๊ะ
กูกูไม่สู้หาร
เอาเอาพูดถึงหารมาคุณ
เอ๊ะ เก้า
การ
ทีทัศน์
หารหนึ่ง
เก้าหารหนึ่งได้เท่าไหร่พี่เก้าหารหนึ่งได้เท่าไหร่
เก้าหารหนึ่งได้อะไร
เออได้เก้าเอ้ยเอ้ยยกกำลังหนึ่งเอ้ย
แล้วก็ยกกำลังหนึ่งก็ได้หนึ่งนะพี่ไอ้หนึ่งยกกำลัง
เอ้ยยก
อืม
อ๋อเก้ายกกำลังหนึ่งได้เก้า
เออถูกแล้วพูดผิด
เอาคุณทีทัศน์ครับหันมาฮะทางนี้
อ่ะต่อ
อยู่ไหนอะ
เฮียเล่นมุกเหรอฮะวายไม่ฮาว่ะโทษทีนะ
ตึกตึก
<laughs> อะไรวะ
เอฟเฟกต์อะไรตึกตึกตึก
อ๋อ อ่าเคยได้ยินใช่ไหมว่าศูนย์หารหนึ่งได้ศูนย์อ่าศูนย์หารหนึ่งได้ศูนย์จำไว้นะแล้วหนึ่งหารศูนย์น่ะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ข้อหนึ่ง infinity ข้อสองไม่นิยามข้อสามได้ศูนย์เหมือนกัน
อยากตอบอ่ะรู้อ่ะ
ไม่นิยาม
โอเคถูกครับโอ้ยังรอด
ถูโอ้อยากรอด
ยังรอดครับผมไม่นิยามนะครับเออ
แพ้แล้วเหรอ
เขาจะแพ้เอามาครับต่อเลยเร็ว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 
มาตลอดชีวิตคนเราเนี่ยต้องกระพริบตาประมาณกี่ครั้ง
ใครมันนับบ้างวะไอ้เหี้ย
<laughs>
พี่เอามันนับ
infinity ดิมึงเชื่อกู
<laughs> พ่อมึงอะ
ข้อหนึ่งสามร้อยล้านครั้งข้อสองสองร้อยห้าสิบล้านครั้งข้อสามหนึ่งร้อยห้าสิบล้านครั้ง
จากการคำนวณ
ครับ
ข้อสามครับ
<laughs> ไม่ใช่ครับสองร้อยห้าสิบล้านครั้ง
บล็อกเดียวแล้วนะ
กูได้คำถามเหี้ยอะไรในแต่ละคำถาม
ไอเวน
มาไอการมนุษย์เนี่ยพัฒนามาจากลิงใช่ไหม
ใช่
แล้วลิงที่มนุษย์พัฒนามาเนี่ยมีสายพันธุ์คือสายพันธุ์อะไรข้อหนึ่งชะนีข้อสองชิมแปนซีข้อสามบาบูน
ลิงบาบูน
ชนีพี่การชนีใช่น้องชนี
<laughs> ตอบอะไรครับตอบอะไร
เออลิงที่มนุษย์มนุษย์พัฒนา
ใช่ครับ
เอ้ย
นีชนีช
สัตว์อยากว่า
น้อง
เอ้ยเอ้ยเกินเกินแล้วครับเกินแล้วครับผมตอบครับตอบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยคุณทำอะไรอ่ะ
ชะนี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 
ผิดก็ผิดผิดผิดตอบชิมแปนซีครับผม
<laughs> โอ้
ชิมแปนซีครับผิดครับ
เดี๋ยวตอนนี้ทุกคนเราก็เหลือกันคนละหนึ่งหนึ่งกระจกแล้วหนึ่งแผ่น
ตัวเฮียลิงแฟนตาซี
ครับผม
นะครับโอ้โห
ตอนแรกนำไม่ตอนแรกมีเยอะ
ซึ่งตอนนี้คำถามเรา
ไม่แบบอยากให้มันลุ้นๆไงอยากให้มันลุ้นๆเท่ากัน
เออ
ตอนแรกมีเยอะสุดไม่ใช่หรอ
เออ อยากให้ลุ้นๆอยากให้ลุ้นๆอืม
เขาเรียกว่าคนกาก
ตอนนี้ก็เหลือเท่ากันแล้วนะครับผมเอาสุดท้ายเล่นเป็นโหมดนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตคิดคำถามแป๊บนึงครับ
แค่เนาะ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเอ่อรอบสุดท้ายแล้วนะครับผมสำหรับการแข่งกระจกมรณะนะครับผมโอเคมาทุกคนอันนี้เป็นหมวดหมู่นะให้ทุกคนพูดไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ประเทศนะครับชื่อประเทศ
ประเทศในโลกเหรอครับ
ชื่อประเทศประเทศในโลกจนกว่าทุกคนจะแบบเขาเรียกว่าจนกว่าทุกคนจะช็อตอะแล้วก็แบบว่าพูดไม่ได้นะครับผมใครที่ช็อตเกินสามวิก็ตกนะครับผมโอเคนะ
โอเคครับ
พร้อมนะเริ่มจากทีทัศน์นะประเทศอะไรก็ได้ในโลกนะเอาเริ่ม
เกาหลี
เนเธอร์แลนด์
ลาว
รัสเซีย
ฟินแลนด์
แอฟริกา
อังกฤษ
โปรตุเกส
ตุรกี
อาร์เจนตินา
สเปน
ไต้หวัน
เออ
อียิปต์
ปานามา
สาม
ออสเตรเลีย
เออ
ลาว
อุซเบกิสถานเฮ้ยลาวไปแล้วลาวไปแล้วลาวไปแล้ว
เฮ้ยสามวิเราสามมา ไปเอาไปแล้วครับผม
โอเคเฮ้ยเหลือกูกับมึงไอ้การมา
คุย
มา
อ่ะผมผมพูด
เออทำไมไม่ทำไมยูเครนนึกไม่ออกวะ
ผมพูดอันเดิมต่อเลยนะโอเคนะอุซเบกิสถาน
เออ
เยอรมนี
เอ่อเอ่อรัสเซีย
รัสเซียไปแล้วรัสเซียไปแล้ว
ฮะไปแล้วเหรอ
ไม่ใช่
รัสเซียไปแล้วพี่น้องตอบไปแล้ว
อ๋อโอเค
น้องน้องน้องย้อน
เอ้า
ไอ้เหี้ยการไอ้ควายเหี้ย
น้องย้อนดูเรียบร้อยแล้ว น้องย้อนดูแล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้าไอ้เหี้ยกายชนะเฉยเลย
โอ้
โอ้ what the fuck what the fuck easy
อะ โอ้ shit
แล้วกูชนะได้ไงเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่ยอดอะ
รัสเซียตอบ
ยอดแบบเข้าข้างทุกคนเลยโอ้ย
ก็ว่าแล้วทำไมละ
โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็ไปแล้วครับผม
ก็ว่า
โกง
จอด
ย่าไม่มา
ครับทุกคนโกงไหมครับผมด่าไปแล้วครับโอ้
<laughs> โอเคครับทุกคนไปแล้วครับผมบ๊ายบายว้าย
โอ้ยอดจ๋าอยากรู้ในสูตรใช่ไหมล่ะ
แอล ดี ไก่ยังเลยว่ะ
อ๋อ ช่วยทุกคนนี่เหรอช่วยทำไมหอหอหอ
ไป